Complete เขาขายอะไรไม่รู้ ตาไม่ดีขออภัยนะครับจากโรงรถจำนำสยาม จากซุยเฮงเสง จาก BF วีรัมย์เฟอร์นิเจอร์
ครับ
จากพงพนิชก่อสร้าง
ครับ
จากแมคโคร
ครับ
จาก FC Shop
ครับ
และ สำนักกฎหมายและบัญชี สักเสมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
โอ้โห ครับ ทำไม คุณจำได้ครับ
ก็ผมอ่านหลังคุณนี่แหละครับ
โอ้ โอ้เมื่อกี้
ป๋าแปลงร่างมาแล้ว
อ๋อนี่ครับ
นี่นะครับ เอาหน้าตาชาวบุรีรัมย์ไว้
นี่
คนแก่ที่ไม่ยอมหยุดนิ่ง
แก ครับ
พิชิตตึกใบหยกมาแล้ว
รู้ไหมว่า
5 ครั้งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่7
วิ่งมาพร้อมๆกับผมนะฮะตอนนี้ผมเลิกวิ่งแล้วป๋ายังวิ่งอยู่เลยฮะ
ขอโทษครับทำไมคุณต้องเลิกวิ่งล่ะ
กระดูกไม่ดีฮะ
จนอายุ100 กว่าปีเนี่ย
ครับผม
ป๋ามีความตั้งใจจะอยู่ถึงอายุกี่ปีครับ
ตั้งใจอะอยู่ถึง101 ปีเพราะว่าวิ่ง101 กิโลมาแล้วนะครับ
โอ้ 101 กิโลมาแล้ว
อุดรหนองคายครับตอนนี้อายุ75จะวิ่ง
ครับ
ถึง101 ปี
โอ้
นะ และวิ่งขึ้นตึกใบหยกจนตึกใบหยกจะพังนะครับ
แม่
ทำไมป๋าจะใจขนาดนี้ผมว่าอย่างนี้ป๋าอย่าไปอยู่แค่101 ปีแล้วเอา102 ปีไปเอา120 ปีไป120 ปีไปเลยเหลือเวลาเหลือเวลาเหลือเวลา
ครับ เหลือเวลาอีก17 นาทีครับ 17 ไม่ถึง 15 เมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอก 15 นาที 13 นาที
เอาขนาดนั้นแล้วฮะขนาดนั้นละ
14 12นาทีไปแล้วนะ นับถอยหลังแล้วนะจ๊ะเจ๊จ๋าจะมาบอกว่า
เอาประกาศมายังผู้ สมัครวิ่งระยะ10 กิโลเมตรครับ10 กิโลเมตรเชิญที่จุดสตาร์ทนะครับด้านหลังแนวถนนของอัฒจันทร์มีหลังคาครับเชิญเลยครับ
คุณครับคุณครับมีสาวสวยจากธกส
ครับผม
เขาบอกอยากเป็นพิธีกรคู่คุณผมมอบใหม่ให้เลย
สวัสดีค่ะ
เอาครับผม
จากสำนักงานธกสจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้เราก็มีน้ำดื่มนะคะ จากตราธกสค่ะ เป็นน้ำใจจากธกสนะคะ
อยู่ตรงไหนครับน้ำดื่ม
อยู่บูธด้านขวามือของอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นทอดมาด้วยค่ะ
ลูกชิ้นทอดด้วยครับแถมไม้นะฮะ
ค่ะ แถมใช่ค่ะ
มาไม่มีไม้
ค่ะมีลูกชิ้นแถมไม้ด้วยนะคะ
ครับจากธกสเช่นเดียวกัน
ค่ะใช่แล้วค่ะ เป็นโครงการธกสอาสาพัฒนาชนบทนะคะที่จะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ ครับผม เอาแจ้งเลยครับในตอนนี้
ค่ะ
มีทีมงานไหนบ้างที่มาช่วยอุดหนุนสนับสนุนการวิ่งวิวัฒน์เพื่อเด็กกำพร้าครั้งที่ 7 นอกจากธกสแล้ว เนี่ยอ่านด้านหลังผมเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ ปรีชาพาณิชย์นะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
น้ำดื่มตราสิงห์
ครับ
ห้างทองเฮงลงเยาวราชค่ะดีแท็ค่ะ
ครับผม ครับ
สยามมอเตอร์ค่ะ
ครับ
กิติศักดิ์เอนจิเนียริ่ง
ครับ ผม
FD Complete Limited Partnership นะคะ
ครับ
ธกสค่ะ
ครับ
โรงรับจำนำสยาม BF Furniture
ครับ ครับ
ซุยเฮงเสง
ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้โลโก้สวยมากนะคะชมรมนักวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับ
ค่ะ
ทุกองค์กรที่สนับสนุนการวิ่งวิวัฒน์เพื่อเด็กกำพร้า
สำนักกฎหมายและบัญชีศักดิ์เกษมค่ะพงพาณิชย์ก่อสร้างแมคโครค่ะแล้วก็ FC Shop ค่ะ
ครับรวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสนองเทพอักษรณรงค์
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านสนองเทพอักษรณรงค์ค่ะที่ได้เหลือค่าอาหารนะคะวันนี้ค่ะและท่านวุฒินัยนะคะขัตติวงศ์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
วุฒินัยครับท่านวุฒินัย
ค่ะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะแล้วก็ท่านอื่นๆนะคะที่ร่วมบริจาคเงินนะคะกับกองทุนเดินวิ่งวิวัฒน์ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้ประกาศนะครับต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสูงครับ
ค่ะ
ว่าช่างถือว่าช่างถือว่าโอ้เจ้าภาพหลักเลยนะสารวัตรช่างนะ ตรงเต็นท์อำนวยการสีส้มนี้ วิทยาลัยเทคนิคครับเชิญครับไปพร้อมที่นั่นเลยครับ คุณครูมาแจ้งแล้วครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะซื้อเสื้อเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับการเดินวิ่งวิวัฒน์ครั้งที่ 7นี้นะคะ
สำหรับสปนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
200 บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถเลือก
200 บาทครับ บวกค่าสมัครอีก50 บาทก็เป็น
เป็น 250 บาทนะคะ
250 บาทครับ
ค่ะสำหรับ 2.5 กิโลเมตรค่าสมัคร50 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ครับผมแล้วระยะอื่นๆนะครับระยะอื่นๆแล้วฮะ
ถ้าท่านใดไม่วิ่งก็ได้ ระยะ 10 กิโลเมตรนะคะค่าสมัคร200 บาทถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย100 เดียวเท่านั้นนะคะ
100 เดียวเท่านั้นครับ 3.4 แล้วครับ
150 บาทค่ะถ้าเป็นนักเรียนก็50 บาท
50 บาทนะครับ
ค่ะวันนี้วิ่งได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ถูกต้องเลยครับอย่างน้อยๆวันนี้เราได้สูดแต่เช้านะฮะได้สูดแต่เช้ากับความพร้อมทำให้
ใช่ค่ะ
ร่างกาย กระชุ่มกระชวยขึ้นและบรรยากาศที่แสนจะสดชื่นนะครับแสนจะสดชื่น ครับผมโอ้โฆษกของเรา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีหลายท่านนะคะขอบคุณเรียกได้ว่า
ครับ
เป็นจิตอาสาช่วยกันทำงานนะคะ
ครับ ครับผม โอ้ ระวัง ได้ครับผม อย่างครับถ้าผมจะมาวิ่งระยะไหนครับซื้อสมัครนะครับถนนมาด้านนี้เลย อ้าว4 กิโลนี่200 บาทครับเสียครับ
ค่ะ10 กิโล200 บาทเชิญสมัครได้เลยนะคะ
ครับทางนี้เลยครับผมมาจุดสมัครครับผมอย่างรวดเร็วครับ
ปล่อยตัวที่ 6 นาฬิกา
ครับผม จุดปล่อยตัวครับด้านหลังถนนด้านหลังอาจารย์มีหลังคาครับ
ค่ะ
ปล่อยตัวทุกระยะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่พร้อมแล้วนะคะขอเชิญที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะคะด้านหลังอัฒจันทร์นะคะ
ครับผม
ค่ะ10 กิโลเมตรนะคะเราปล่อยตัวที่6 โมงเช้านะคะ
6 โมงเช้าเลยครับ
ค่ะส่วน 3.4 กิโลเมตรนะคะ6 โมง 5 นาทีนะคะ 2.5 กิโลเมตร6 โมง 10 นาทีนะคะตอนนี้ขอเชิญท่านที่สมัคร10 กิโลเมตร
ครับผม
ด้านหลังอัฒจันทร์นะคะ
อัฒจันทร์มีหลังคาครับผมด้านหลังแนวถนนด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคาครับ เชิญเลยครับ10 กิโลเมตรครับ10 กิโลเมตรกิโลเมตรครับ ระยะ10 กิโลเมตรนะครับเราจะปล่อยตัวอีกไม่เกิน10 นาทีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อัฒจันทร์ด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคาครับแนวถนนด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคา
ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะที่อบตนอกเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีการ วิ่งนะคะนอกเมือง Valentine Day Run นะคะครั้งที่1ค่ะ
ครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ค่ะ ค่ะเที่ยว
จังหวัดสุรินทร์อบตนอกเมือง
ค่ะสำหรับท่านที่ล่ารางวัลนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะคะเชิญด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคาค่ะกับจุดปล่อยตัวระยะ10 กิโลเมตรค่ะ
ครับจุดปล่อยตัวทุกระยะนะครับจุดปล่อยตัวทุกระยะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่า10 กิโลเมตรเราจะปล่อยที่6 นาฬิกาก่อน6
เข้าแข่งขันระยะกิโลเมตร เชิญที่จุดปล่อยตัวด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคาครับตามแนวถนน ด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคา
เดี๋ยวเราวิ่งตามเขาเลย ทัน
ครับผม หลังจากปล่อยตัว 3.4 กิโลเมตรครับ เวลา 6:10 น.จะเป็นการปล่อยตัวระยะ 2.5 กิโลเมตร ซึ่งเป็นการวิ่งและเดินเพื่อสุขภาพ
ตอนนี้นะคะมีเด็กๆมากมายนะคะอยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วนะคะกำลังรอที่จะปล่อยตัวนะคะ
10 กิโลเมตรเราปล่อยตัวไปประมาณ 5 นาทีแล้วนะฮะ ครับหลายท่านบอกว่า 10 กิโลเมตรปล่อยตัวไปหรือยังปล่อยไปแล้วครับ ตอนนี้ 3.4 กิโลเมตรครับเชิญ ที่จุดสตาร์ทครับจุดปล่อยตัว แนวถนนด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคาครับ ขอเสียงด้านหลังอัฒจันทร์มีหลังคาด้วยครับท่านโฆษกสนามครับ
เดี๋ยวเราวิ่งตามเขาเลย น้องกรไปยืนอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้
กำลังจะปล่อยตัวระยะ 3.4 กิโลเมตรครับ ปล่อยตัวแล้วครับระยะ 3.4 กิโลเมตร
ไปเลยไปเลย
เกินมาที่หนึ่ง